ก็คือปัญหายาเสพติดทำไมยิ่งปราบยิ่งเยอะครับในบางส่วน ในภาพรวม อยากจะเรียนอย่างนี้ครับจับมีมาก ในขณะเดียวกันกระบวนการของผู้ที่ถูกจับกุมแล้วเนี่ย ศาลได้ให้ประกันตัวและกลับไปอยู่ใน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติด เรื่องการสู่ประชาคมอาเซียน แล้วก็ การบริหารงบประมาณ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนี้ขออนุญาตท่านผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ช่วยกรุณาแนะนำนะครับ แล้วก็ให้
ดีหัวหน้าส่วนราชการท่านนายอำเภอ แล้วก็ผู้ที่มีส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ ต้องขออภัยว่าวันนี้มารบกวนอีกหนึ่งครั้งแล้วกลางแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการที่ได้รับมอบหมาย ก็คงจะต้องมาช่วยกัน ฟังแล้วก็ ผมจะประชุมให้เสร็จเที่ยงตรงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ขอเวลา ขอให้สรุป นะฮะโดยเฉพาะเนื้อหาสาระเนี่ย ก็ขอให้ยกเฉพาะในส่วนที่สำคัญนะครับ แล้ว นะในสามส่วนนี้ก็ ขอให้สรุปคร่าวๆเพราะว่า เรื่องยาเสพติดนี่ ประชาคมอาเซียน เรื่องที่สองก็คือเรื่องของการติดตามผลการดำเนินงานแผนพัฒนาจังหวัดแล้วก็กลุ่มจังหวัด แผนปฏิบัติการ
ที่เราปล่อยเข้าไปแล้วกลับไปอยู่ในชุมชนแบบเก่า บุคคลที่ทางเราที่จะใช้นะครับก็คือ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องของ โครงการช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาปัญหาข้อขัดข้องในส่วนไหน ก็ช่วยกรุณาบอกด้วยอยากกราบเรียนที่ประชุมว่า เป็นหลักการเลยนะครับว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็ เป็นเรื่องที่
ใช่โอ้ยนี่ยังเปรี้ยว นั่นมาดิ
หัวหน้าส่วนที่เข้ามาร่วมในวันนี้นะครับ ก็จะมี ท่านนายก ก็ จะ รวมกลุ่มกันแล้วก็ ทำ ไป ชื่อนายสมรักกองเสือนะครับ อันนี้จะเป็น
เป็นเส้นทางผ่าน เป็นเส้นทางผ่านผลงานที่ออกมา
ท่านทักษิณ2 ปีอตจ.เดิม รู้สึกจะมีกี่เป็นท่านเดิม
5 ท่านแล้วก็เดิม1 2 3 4 5 8 9
นะครับรวมทั้งผมด้วยเป็น7 <laughs> ผมก็ใหม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับ ผมขออนุญาตกราบเรียนคร่าวๆว่า เขตหนึ่งเนี่ย เมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับ ขอเล่าประวัติสั้นๆนะครับว่า กระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองเนี่ย16 ปี แล้วก็ เข้าไปได้ ก็เลยโอนมาอยู่สำนักงานกระจายอำนาจ ให้แก่พิเศษ อีกปีครึ่ง นะครับ แล้วจึงเลื่อนมาเป็นผู้ช่วยปลัด เปลี่ยนจาก C เป็นแท่ง C8 C9 C10 C11 เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับสำนักแต่ก่อนเคยขึ้นเป็นผู้ตรวจได้มันขึ้นไม่ได้ พอขึ้นไม่ได้ทำยังไงครับท่านปลัดก็เลยให้ต้องไป
ท่านครับผมวรัญชัยวิริยะวงศ์นะครับ เป็นกสจนะครับในส่วนของภาคเอกชนนะครับ ตัวแทนของหอการค้านะครับ จังหวัดสระบุรี